ถ่ายเลยถ่ายเลย
กินได้
มีข้าวด้วยนะ
ลืมเบียร์ไว้ป่ะ
ไม่ลืมหรอกข้าวยังไม่ได้เลย
แล้ว
อร่อยไหมคะอร่อยมากค่ะ
อร่อยดี ขอชิมหน่อยนะ
อร่อยไหมครับ
เอาเลยเลยชิมเลยชิมเลย ลองลอง
สวัสดีเช้าที่สดใส วันนี้จะเป็นวันเดย์ที่ไป โอตารุ นี่เมื่อคืนฝนตก เอ้ยไม่ใช่ฝนตกหิมะตก โอ้ยระวังเอิญ นะคะ ตอนนี้ประมาณ-4 องศาเมื่อคืนฝน ไม่ใช่ฝน หิมะตก ลืมอะไร
เปล่าเก็บเปล่าจะได้เก็บใส่นี้ไปก่อน
มันหยิบอะไรมาหมดก็เลยว่าจะไปซื้อใหม่
ขอกุญแจเขาก่อน
อ๋อ หิมะ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถราง โอ้ยลำบาก จริงมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่เมื่อวาน ทำหลายอย่าง เลยไม่ได้ ถ่ายคลิป วันนี้จะเป็นคลิปไปโอโตรุ แม่พูดเปิดคลิปเลย สวัสดีค่ะ Bo Tasty Diary มาโอตารุ ฮอกไกโด ไป
ผมว่าสิ
อ๋อ ถ่ายรูปก่อน นี่หิมะ เราจะมาอยู่ที่ฮอกไกโด 5 วันนะคะ เมื่อวานไปดู แกะสลักน้ำแข็งมาตรง แยก Susukino พอเขาอะไรนะสโน เข้างานนะนี่ เห็นไกลๆเนืองๆ เขาเรียกว่าศาลากลาง
ที่ว่าการอำเภอ
ซับ ที่ว่าการอำเภอ
ไม่รู้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้นั่นแหละสักอัน เปิดวันที่ 25 เดือน 7 2025 นะคะ ใครจะมาก็ มาได้ช่วงนั้นเปิดให้เข้าชมแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จดี
เพราะวันนี้เราก็อยู่แถวนี้ทั้งวันเลย
ใช่ อันนี้เราอยู่ที่นี่ทั้งวัน ถึงแล้วโอตารุ เราจะไปหา ของกินก่อน อันนี้ก็อย่าคาดหวังว่า คลิปเราจะพาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่มี อันนี้แบบไปแบบสไตล์อาวุโส <laughs> เรื่อยเปื่อยไปเรื่อย นะกว่าจะมาถึงโอตารุก็ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เที่ยงมั้ง
เที่ยงพอดี ตอนนั้นออกมาตอน 9 โมง เดิน แวะเซเว่น
เอาไปดิ
ถ่ายรูป กว่าจะมาถึง โอเค ไปกินข้าวกัน
ร้าน
เบอร์เกอร์คิง
อันนี้คือตลาด
ใช่ อันนี้
เราจะไปไหน
น้องอายจะพาไปไหนคะ
พาไปกิน อาหารอร่อยอร่อย
<laughs> เราไปดูตรงนี้นู้นกัน <laughs>
นะ
แต่มันมีหลายร้านนะในซอยอ่ะ เราไปดูไหม
ว่าขัดเดี๋ยว
ได้ อุ้ยลม ว้าว แต่เขามีแบบไอ้นี่ด้วยนะว่าแบบ เราจะกินอะไรแล้วก็เดี๋ยวเขาย่างให้อะไรเงี้ย นี่ หอย หิมะตกไม่ใช่หิมะ
ตึกโป๊ะ
ตึกปอ
อะไรอะไรตกนะ
หิมะเอ้ย <laughs> หิมะ
ถูกไหม ฮะ
ออสอ๋อออส
เอ้ยเอาไอ้นั่นไงอะไรนะ ไอ้มุกแบบดูสัตว์ขาวชอบเล่นมุก จะพร้อมยังจะพร้อม
ฝั่งเรา ข้าวนะคะ หิมะ ไปดูตรงหิมะตกหนักๆ ตกแล้วเอาตะกี้ตกหนักไม่หนักเลย แล้วไป กินข้าว
ไม่ใช่เนี่ย
ไม่ใช่น่าจะเป็นไอ้นั่นอะไรนะ ปลาทูน่าปะ หามาแล้ว
หายาก
ว้าว กินกันให้
แอร์ให้มันเย็น
เดี๋ยวไป คลองโอ่งอ่าง เอ้ยไม่ใช่คลองโอ่งอ่างคลองโอตารุ <laughs> ดู หิมะทั้งเมือง หิมะ ต้นไม้แบบมันสีสวยดีเนาะ เข้าไปดูไหม
ยังก่อนดีกว่า
ยังอ่ะอันเดินต่อไป
อาจจะโบจะดูว่ามันเขา
พี่บอสกับพี่อาร์
เห็นเล็บยัง
ไม่รู้
มาที่ไหนให้
ถ่าย
สองคนถ่ายกันยัง
ถ่ายอะไร ถ่ายไปแล้ว พี่บอสถ่ายไปยัง
でもさ、
นะ
อยากกลับไปกินซูชิแล้ว
สไลด์เลย สนใจเลย ลื่น ระวังลื่นนะ ไม่อะไร
でもすごいすごいすごいよ。十分十分。